น้องจ้าไข่เข่ามาแล้วจ้า มึงสิได้ไข่เข่ามึงสิได้ไข่โตมึงอย่าฝ้าวหาวนะจ้า ไข่เข่ามาแล้วจ้า เปิดปุ๊บก็เป็นไข่โตโลดจ้า อันนี้อุ่นแล้วเรียบร้อยนะฮะ ห่านบอกว่าเขากินเขาได้ไข่เข่า ทำไมเราได้ไข่ตัวล่ะ ทำไมเราไม่โชคดีเหมือนห่านน่ะ อันนี้ก็ไข่ตัวอีกแล้ว โธ่เอ้ยชีวิต โอ้ย ทำไมแกะยากจัง ฉันได้สองตัวแล้วนะไข่ เขาเป็นไข่ข้าวด้วยนะ ไข่เข่าคือไข่เน่านะคะที่บ่ทันได้เป็นโต อันนี้ไข่โตค่ะเขาเอิ้น ทำไมหน่อยชอบกินเพราะว่าตรงไข่ขาวมันแข็งๆมันชอบอร่อย นี่ ห้าโต ก็ห้าโต ห้าลูกจะได้โตหมดเลยโอ้ยทำไมดวงฉัน ได้แต่ไข่โตเลย ขอไข่ข้าวหน่อยเถอะ ห้าร้อยบาทได้นี่ หน่วยละร้อย สั่งตรงมาจากประเทศไทย แม่น้อยต้มอุ่นเรียบร้อย อาประเทศมาเลเซีย พม่าลาวเขมรอินโดนีเซียอินเดียเขาเจ้ากินกันได้พี่น้อง ข่อยบ่ดีเลยข่อยได้แต่ไข่โต คนอื่นเขาซื้อแล้วเขาลงเฟซเขาได้ไข่เล็กเขาแต่ก็บ่เป็นหยังก็กินไปเถอะ เสร็จแล้วเราก็จะทำน้ำจิ้มนะขอล้างมือก่อน น้ำจิ้มไม่น้อยมีอย่างแน่นะคะ ในนี้ก็จะมีกระเทียม ขิงแล้วก็พริกนะคะขอโขลกแป๊บหนึ่ง โขลกเสร็จแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลไม่น้อยขอใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ขอเป็นน้ำตาลทรายนะเมนูนี้ จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ ข้นค่ะ คนให้ละลายก่อนนะ เฮาสิบ่ได้เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำมะขามไอ้น้ำส้มเพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดหน่อยบ่ได้เฮ็ดหลายถ้าเฮ็ดขายแม่น้อยจะเคี่ยวน้ำตาลใส่กับน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็เติมเกลือ บางคนจะใส่กระเทียมดองด้วยแต่ว่า <coughs> แม่น้อยบ่มีก็บ่ได้ใส่เนาะ ขอเวลาคนแป๊บนึง แม่น้อยบ่ได้ใส่เกลือนะคะ โอ้บ่ได้ใส่น้ำปลาค่ะ คนเสร็จแล้วอ่ะ อืมแซ่บ มันจะออกเปรี้ยวหวานเข้มนิดๆแต่ทั้งหมดนี่ก็อยู่น้ำ ที่พี่น้องอยากกินเนาะ นี่คือการทำน้ำจิ้มนะจ๊ะ แม่น้อยบ่ได้ใส่น้ำปลาด้วยค่ะเพราะถ้าใส่น้ำปลามันจะข้าวนะคะ มันจะไม่อร่อย ไปค่ะวันนี้เขาก็สิซีมกันค่ะโอ้ผมมากเลย เด็ดอีเหี้ยน ตัดอีกรอบคืออีกตัดผมอีกรอบนึงกับพอดีกับอัน ผมที่เฮ็ดสีหมดพอดีแหละ ตัวนี้งอกสวยมากเลย ผมจริงออกมาแล้ว งามค่อยล่ะ โอ้ยซิมจะซื้อกับแสบใส่ด้วยแต่โด นะ ชิมเฉยๆก็แสบไส้นะ มา เมืองนอกก็เจ้ากินแบบ เป็นยาโดบ ไข่ขาว เขาเจ้าหนึ่งใส่กัน คือยังตะไคร้ ไม่หอม เจ้ากินอยู่เด็กเมืองจีนเอ้ย เวียดนามเอ้ย ลาว แล้วก็ ทางโซนแขกไหมสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ พม่า อืม มันแซ่บหมดเลย มันแค่ขาวมันแข็งแข็ง แข็งแข็งเนื้อเนื้อ ไข่โตก็จะแซ่บไปอีกแบบนึง แต่ว่า ไข่เข่าก็จะแซ่บไปอีกแบบนึงอันนั้นจะเหม็นเน่าในจักหน่อย มันมีความเหม็นเน่า แต่ว่ามันหนักแซ่บแซ่บคนละแบบ เป็นตัวแล้วว่าไม่กินเน่าเลย ไข่เข่าหรือไข่เน่ามันแซ่บคนละแบบอันจะหอมตึงๆหอมเหม็นๆน่ะนะ อืม อันนี้เป็นตัวแล้ว น้ำจิ้มเข้ากันพอดีเลย แอะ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 มีคนเห็นว่าข่อยกินวัดกา
Ja.
อ๋อ แอะเอ็ก เอ็กดีก็ซัม
Ja.
ชิคเก้น พอจำไหมบ้าน
Susanna.
คุณเขาชิมบอกกะ
Ja. Ja.
วัดกะ Måste ha lite alkohol. ฮ่าฮ่าเรื่องซ่อมเนี่ย
Det ska jag ha till korn.
อืม เก็บไปแล้ว จะไปกินก็กุ้ง Har inga med va?
Ja, vodka här då.
Vanligt.
Ja.
Ja.
Jävlar.
มีวัดกาธรรมดาแต่ว่าตัวนี้วัดกาใส่เครื่องเทศ
Helvete.
แบไดเยตบอย Vad händer?
Ja, det var varannan dag. Regna. Kallt. Och så var det skapligt en dag och så den dagen efter det så regnade det igen.
อืม ถามเพิ่นนะลูกสาวไปเยตบอยอากาศต้องเป็นจังได มีฝน
Nej, dåligt.
ไปงานวันเกิดหลานฮะ
Va?
Vad så det?
Jag ska ta flaskan, men vad fan, den står ju där.
Vänta, jag tar upp, jag äter först.
Ja.
เพิ่นจะเอาเหล้าลงมาแซ่ขอให้ว่าข้อยกินอิ่มก่อน
Ska jag de som brukar in den där?
ฮะ jag äter först. Jag kan ta upp, nu jag kan ta ner. กินก่อนก็จะเอาลงให้
Ja, det ska jag ta den där nu. Jag står på kylning.
อืม Vänta, jag tar filma.
Ja.
รีบจ๋ายังว่าเห็นเขากินน่ะ มันพันเนี่ยเป็นโตครับเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นมดลูกไหมโยม สำหรับคนบ่กินก็บ่ต้องไม่เอียะเด้อ กินให้ดู ชอบตรงไข่ขาวนี่แหละมันแข็งอร่อย อืม อืม พริกกระแขวว่าเป็นใจ เพิ่นมากินได้มื้อนี้เพิ่นมา มาเป็นมื้อกินเหล้า
Det blir... Titta på slalom. Tar du film nu?
อืม
Ja. Stora ägg.
อืม Chicken เอกสำแนลักโกอุบสม ชิคเก้น เพิ่นมาซ่อมเมืองไข่ข่อย ถามว่าข่อยแท้คิดอยู่บ่ท่าอยู่ อืมก็ อืมเสียงหยำจนแขวเอียด ไอ้ก็ปอด เลี้ยวนี่โป่ง แต่ว่า แต่ละหม่องน้ำจิ้มบ่คือกันดอกพี่น้อง มันได้เห็นอยู่ ทั้ง อินเดียมาเลเซีย สิงคโปร์พม่าลาว เขมร เขาเจ้ากินกับอัน เกลือ เกลือป่น พริกไทยดำ แล้วก็บีบมะนาวเนาะ แต่ว่าเมืองไทยเขากินแบบ มันอร่อยกว่า อืม อันนี้เป็นตัวแล้ว เอาให้ดูนะไม่ต้องเอียเอียอะอะนะ ค่อยก็ไม่กินตัวมันหรอก ค่อยกินรังไข่มัน แสดงว่าเจ้าเนี่ย ต้มไข่สะอาดมาก บ่มีกินข้าว แล้วก็ต้มนาน ต้มจนแข็ง ผู้ใดจำได้แม่น้อยซื้ออยู่อั่นเมืองไทยแม่น้อยบ่กล้ากิน หนึ่งก่อนว่าในซุกเละๆค่ะ ข่อยจะได้เงิน ซื้อนี่หน่วยละร้อย หน่วยละร้อยบาท ถือกว่าเมืองไทย ถ้าข่อยกินแล้วสบายใจพี่น้อง มันสะอาด บ่มีกินข้าวบ่แฉะบ่แยะ อันนี้เป็นไข่เป็ด เขาเอิ้นไข่ห่างห่างเนาะ ไข่เนี่ยมันฟักออก ฟักเป็นลูกบ่ได้นะ อืมเผ็ด พริกกับขิงถือกันค่ะ เนี่ยกินแต่ร่างไข่มันค่ะ แต่ว่าไข่เป็ดสิแซ่บกว่าไข่ไก่เด้ ไข่ห่างๆจะมีสองแบบนะ อันนี้จะเป็นแต่ไข่ค่ะ อันนี้ไข่แดง ไข่แดงที่บ่สามารถเป็นโตได้เห็นไหม ไม่ใช่น่าสับจับ คุ้มกับการเสียเงินอยู่มันเนี่ย โอ้โห โอ้ยแซ่บ ได้สองเป๊กละ มันเป็นวืดวาดวืดวาด โอ้ยปิดห่อให้นะ Kan du stäng fläck แซ่บน้ำน้ำจิ้มพี่น้อง อันค่ะ แล้วอันหนึ่งกับพันเฮ็ดคือเป็ดมันทันละลาย คอยสิมักเป็ดไว้ย่างมื้ออื่น มื้ออื่นบ่ได้หรอกวันเสาร์ มื้ออื่นกินกุ้งลืมไป โอ้ย นี่เอิ่มใส่กล่องพร้อมเนาะ ไปแล้วจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า